ฉันเปิดให้แล้วล่ะสปิเกอร์แมน ไปกันต่อเถอะ
เข้าใจแล้ว มาทำให้มันจบกันเถอะ
มาลุยให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลย ตามฉันมาเลยสปิเกอร์แมน อึดจ้ะ อึบ ตรงนั้นเองสินะ
หนูหลงท่อแถวนี้แฮะ
ซวยแล้วไง
อยู่ตรงไหนกันนะ ทำไมฉันไม่เห็นใครเลย
เอ๊ะทำไมจู่ๆเราก็ล่องหนล่ะเนี่ย
ไม่มีเวลามาสงสัยแล้วไปกันต่อเถอะ
นั่นมัน
คาเมล่าแมน
เอ๊ะ
ไปกันเถอะ
อ๋อโอเค
ในระหว่างทางเราเสียสละพวกพ้องไปมากมายเพื่อมาที่นี่สินะ
คงงั้นแหละนะ
เสียมารยาทจริงๆเลยนะพวกแกเนี่ย
เจอแล้วอยู่ตรงนั้นเอง
ไม่ยอมให้เข้ามาหรอกนะ
เจ้าสิ่งนั้นมันคืออะไรอย่างนั้นเหรอช่างเถอะยังไงซักกระสุนนวัตกรรมของฉันไม่ได้อยู่แล้ว
นายดูถูกของต่างต้านช่วยฉันเกินไปแล้ว
เอาล่ะใช้จังหวะนี้หลบหนีเลยละกันนะ
ใครมันจะยอมให้ทำอย่างนั้นกันเล่า
แหมปิดประตูอย่างนั้นเหรอเสียดายด้วยวันนี้ว่าฉันเอาวาร์ปได้นะลาก่อนนะสหาย
ก็บอกว่าไม่ให้ไปไหนทั้งนั้นแหละมาสู้กับฉันให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลย
อะไรอีกเนี่ย เฮ้ย น้อยนะแก อยากตายแล้วใช่ไหมเฮ้ย ตายซะเถอะ
หลบได้เว้ย
โอ้ย อะไรกันเนี่ยเฮ้ย
ยาจ้า
โอ้ยเดินหาที่ตายจริงๆนะแกเนี่ย
ไป แก
แล้ว
ยอมทำอะไรกันมากกว่านี้แล้ว
เฮ้ย ว้าเฮ้ย
จ้า
ตายตายเย็น
ย่า
แน่สวะชั้นต่ำเอ้ยตายซะเถอะ
อ้า อ้า
ต่อไปก็ตาแก่แล้ว
ไป ไปกับแมน
พวกมดปลวกพวกนี้มันอาจทำของฉันพังซะได้
ไงอีกแล้ว
ไป
จะหนีไปไหนกันงั้นเหรอ ไม่ไปไหนทั้งนั้นละ
เฮ้ยไอ้พวกนี้ทำตัวน่ารำคาญชะมัดทนไม่ไหวแล้วตายซะเถอะ
สิ่งที่แกทำมันอยู่ณตอนนี้
ขอความตัดด่วน
ไปหยุดความคิดสารเลวสิ
เฮ้ยแกนี่หยุดภาพได้แล้วต่อไปจะเป็นของจริงแล้วนะ
บริการแล้ว ขอกลับเข้าไปข้างในก่อน
ไหนไหนไหน ไอ้ตัวไหนมันอ่านมาสั่งสอนฉันนะยา ตายใช่หมดนั่นแหละทุกตัวเลย
เอ๊ะนั่นมัน
มาสั่งสอนฉันอีกนะ มีหมาลอบกัดอีกแล้วเหรอน้อยนะแก ไม่หมดไปสิ้นจริงๆเลยนะพวกแกเนี่ย สุดท้ายก็สู้ฉันไม่ได้ ฮะ เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ปล่อยฉันตรงนี้ปล่อยฉันปล่อยฉันอยู่นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยพวกแก
แก๊งพันธมิตรหญิง รวมทีมแอดเวนเจอร์
ฉันไม่มีเวลามานั่งไร้สาระกับพวกแกหรอกนะ ไปละ
จะหนีไปไหนจะหนีไปไหน
ไป
นี่เลย
ไม่นะ
เอาล่ะขอย่างสดหน่อยนะ
ไม่นะครับแมนจ๋าหนู
เอาไป
แมนไม่ สปีกเกอร์แมนเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
เมื่อกี้แกพูดว่าอะไรนะ
อย่าเลยนะอย่าเลยนะไว้ชีวิตฉันด้วยเถอะขอร้องล่ะ
เพื่อนเหรอ เพื่อนเหรอใครเป็นเพื่อนแกกันฟ้า สิ่งที่แกทำน่ะมันสารเลวมากแค่นี้น่ะยังไม่ถึงครึ่งนึงที่แกทำกับผมเว้นเลยรู้ไหม ต้องตายแล้วเกิดไปอีกล้านรอบเฮ้ยตายเถอะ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 
เท่านี้ ทุกอย่างก็จบแล้วสินะ
เฮ้ยคาเมล่าแมน แล้วคนอื่นล่ะไปไหนหมดแล้ว
ทุกคนนะ ตายหมดแล้ว
นี่คาเมล่าแมน
สปีกเกอร์แมน
ฉันดีใจนะ ที่ได้เป็นเพื่อนของนายนะ ลาก่อน
ทำไม พวกเรา
เฮ้ยไม่ต้องร้องนะสหาย พวกเราจะอยู่กับนาย ตลอดไป
คนเราทำสำเร็จแล้วนะ เยี่ยมไปเลยนะ พวกนายยังอยู่ดีใช่ไหมนายเองก็สุดยอดไปเลยล่ะสหาย เอ๊ะ อะไรเนี่ย
ทำได้ดี ต้องขอบคุณนายจริงๆเจ้าด็อกเตอร์นั่นก็ได้พ่ายแพ้ไป ถึงแม้ว่า ยังไงก็ตามภัยอันตรายร้ายแรงที่ยิ่งใหญ่กว่านี้กำลังจะคืบคลานเข้ามา และด้วยเหตุนี้ บางอย่างก็ต้องอยู่อย่างเป็นความลับ มันไม่มีหลักฐานอะไรเหลืออยู่เลย ยกเว้นเพียงอย่างเดียว ในการต่อสู้ครั้งนี้นายไม่รอดนายนั่นแหละเคลียร์กัน ลาก่อน
งั้นเองสินะ ฉันคงจะไม่รอดแล้วล่ะ
พี่เธอก็ต้องรอดสิ
นี่ ต้องฝากที่เหลือแล้วนะ นี่ท่านคาเมล่าแมน ผมทำได้ดีแล้วใช่ไหม
นายทำได้ดีแล้วล่ะเจ้าหนูหลับให้สบายนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก